สบายดีพี่น้อง ผู้ใดมาล่ะพี่น้อง เอฟซีหลายคนก็ถามหา สาวซุยบ่ได้ไปหาเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เสียงหยังก็อึกกระทึกอยู่
อึกกระทึกนำมันพระเอกช่องมาแต่พู้น
โอ้ย อีหยังอะนะ ไปเฮ็ดหยังอะนะ โอ้โห ไปเฮ็ดหยังอะนะ
โอ้ย แบกไปแล้วเฮ้ย แบกไปแล้ว แบกไปแล้วเฮ้ย
กินกล้วยเด้อ ติ๋วมีกล้วย กล้วยสุก อันยิ้มหวาน ติ๋วสิบ่เมือกล้วยมาให้ อันยิ้มหวานลูก ยิ้มหวานซะ เมือกล้วยเฮือนติ๋ว เฮ็ดหยังก่อนน่ะ บอกกะเลย บักหลาสิแบกไปไต่
แบกไป
มาติ๋วขอแพงบักหลาแน่ ติ๋วบ่ได้แพงบักหลาหลายมื้อแล้ว ขอแพงแน่ ขอแพงแน่ โอ้ย แก้มคือหอมแท้ โอ้ย แก้มข้างนี้คือหอมแท้ โอ้ย คอคือหอมแท้ โอ้ย คางคือหอมแท้ โอ้ย ดังคือหอมแท้ โอ้ย มีแต่แนวหอมๆ ขี้มูกมึงเยืองอยู่ เอายิ้มหวานดูลูก เอายิ้มหวานดู มากินกล้วยนำเฒ่าปะ เฒ่าบูมีกล้วย เฒ่าบูมีกล้วยนะ เอฟซีหลายคนถามหาเนาะ จัดให้เลยพี่น้อง มันมาเอง <laughs> เพิ่นสิล้มแต่เพิ่นเด้อ จ๊ะเอ๋ดู เห็นติ๋วอยู่ โอ้ วิดมันกัน แฮงอะดิ มาเลาะหาหยังยายทุม ไผเป็นยายทุม
บ่มี
บ่มี บ่แม่นเต้ติ
แม่
เต้บ่แม่นยายทุมติ
บ่แม่น เจ้าเข้าดิ
บ่มีแหละ ไผ 20 ขวบได้หางมายังทางนี้ ติ๋วก็สิเมือแล้ว มากินกล้วยก็ อยู่โลดผู้เดียวในนี่นะ ให้น้ำมาจับแทงตาย แทงมันตายแล้วบาดนี้ เอามาพี้ ติ๋วสิเมือแล้วเด้อ ผู้ย่างออกผู้ พุ้น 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 เต้ ผู้ เกี่ยวผู้ไว้แล่น เฒ่าคูณถ่าอยู่หั่นไว้ มากินกล้วยนำเฒ่าบู เฒ่าบูสิกินกล้วยเบิดป่าน่ะ แม่บินปอง ออกไปแล้วให้งัวชนตายค่ะ พู้น ไปออกทางพู้น อย่าดึง มาพี้ อย่าออกไปนะ หมากจับสิแทง พู้ พู้ โอ้ย ติ้วเมือก่อนเด้อ คันว่าบ่ฟัง เอาไปบ่งกะเล่นนะฮะ เกี่ยวพี้ ออกพู้น ออกพู้น ย่าง พู้ พู้ ออกประตูพู้ มันออกบ่ได้
มีตาอีหยัง
หนามหมากตับก็ยังบอก โอ้ย
ตัวนี้หนามหมากตับ
โอ้ย เรื่องมากไปเลย อยู่โลด มันเรื่องมาก แล่นไปยันไปปะไป เรื่องมาก ออกปะมันดอก เฮ้ย ล้ม ล้ม โอ้ ตาย ตาย ล้ม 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 มันดีดนะ โอ้ย เมือเฮือนเฒ่าคูณ เมือหาเฒ่าคูณ เมือหาเฒ่าบูอยู่เฮือนเด้อ อีหยังอะนะ เป็นหยัง อีหยัง ปะลูก ปะลูกหลาปะ ไปแห่งกะเมือปานั่นน่ะ บ่ได้ว่าสิอยู่นำ โอ้ย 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 เอาโลด มันสิแทงตับเพิ่น เอา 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 เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ ดึงบ่ได้จังได๋ก็หาย บ่เห็นบักหลายมื้อ คือเป็นแนวนั้น คือขวงแนวนั้นน่ะนะ ก็อย่าดอก เมือแล้วเว้ย โว้ย อยู่กับแม่แสแล้ว โอ้ แพง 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 มา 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 มาเตะมา ลงปาแม่แสอีก โว้ย บ่ได้ว่าได้ เมือปาเด้อ ไผสิไปทนกับแม่แสนะ วาย มาพี้ ช้อปปิ้ง ปะมาปามัน อัดประตูไว้ อัดประตูปามัน โอ้ย อุ้ย อุ้ย มาบ่ได้บัดนี้ อุ้ย จะได้มันดีดตาน่ะ ปะ ปะ มันสิหวาดหัวเจ้าของ ปะลูก ปะ ปะคนเตะคนหูไว้ ถิ่ม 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 ไอ้เตะคนหู
หนูรอเจอมา
กูไหวแล้ว มันสิแทงท้อง แทงท้องตาย อย่าเฮ็ดแนวนั้น
ปัก ปัก ปัก
มันสิแทงท้อง โอ้ย ลูก เอาไปเล่นต่อซะ เอาไปเล่น โอ้ย พ่อเป็นนักธุรกิจ แม่เป็นพยาบาล ลูกเป็นบ้า <laughs> ลูกนะแม่น่ะ
หมูเตะ
หมายไผบ่ได้ใจดีปานนั้นได้สิมาให้ตีอะนะ
มันสิเคาะหัวตัวเอง
หาอยากเอาถิ้มมันหักไห
มันเคาะแล้วนะ
ให้มันเคาะโลดเนาะ
ตามใจมันนะ
เอาตามใจมันโลดเนาะ
เคาะหัวมันก็ไห้ ตีมันซ้ำ
<laughs> ฟังพี่เลี้ยงเว้าพี่น้อง เคาะหัวมัน มันไห้ก็ตีมันซ้ำเพิ่นว่า คันบ่เอาออกเพิ่นไห้ดิ้น ก็บ่อยู่คือกันได้เนี่ยนี่
อย่าแม่ อย่าแม่
อะไร
ว่า ยังวะ ต่อยบักขามผู้ไปแม่ ไปต่อยบักขามผู้
มาแล่นโป๊บแล่น มาแต่มืดก็บ่รู้สิมาขามาตี
ข้าวหวานลูก
โอ้ย เอาออกไงนะป้า มันสิฟาดหัวสิเจ้าได้หะ
มันบ่ฟาดดอก
ฟาดก็เจ็บแน่
มันฮู้ยังหมอมา หัวใหญ่บ่ลูก
เอาไปใหญ่ไปต่อยบักขามมาลูกหล่ะ
มา หัวใหญ่ไปต่อยบักขามมา
แม่กินได้
โอ้ ได้
เต้แห่งกินได้เนี่ย
บานบ่
<laughs>
แม่นายไปไส
หัวแถว
แม่นายไปไส
ถามสิน่ะ
แม่นายเอ้ย เว้านำแน่แม่นาย
แม่นายไปไสล่ะ
แม่นายสิไปเอาถ่าน
เอาถ่านบ่เด้อ
ไปเอาถ่านบ่
เด้อ
ประเภทก็บ่คือ
บ่ย่านดำบ่สิ
บ่ได้ดำบ่
โอ้ย บัดเป็นคำว่า บัดบ่เป็นแล้วจะเอาไม้ค้อนตีมึงตาย
เออ ดำ ถ่านมันก็ดำเนาะ
ไปกุมแก่กะลวกกะลวก
มึงลาไปใช้สายมือคือหมอเฮือนหัวใหญ่
กินบักขามก่อน
แต่หลัก
กินบักขาม
หลักร้อยลง
บักขามกูเน่านี่
ลงหรือว่า
บักขาม มีแต่บักขามเน่า
ตู้อยู่หยาดเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ มันบักขามเน่าบ่นี่นะ
เออ
มันบ่ได้เด้อแพ้ ของในหาบ่เห็นเนาะ หาเพราะว่าเข้า
เอาบ่เป็น มันบ่เป็นหยังดอก บ้านเฮานั่นได้ก็ได้เบิดหั่นแหละ มัน
สวัสดีลูก
สวัสดีป้าลุง
โอ้ย
ป้าลุง
โอ้ย แพงเด้
มาหลิ้นนำแม่ใหญ่เงิง ว่าลูกหล่า
มาหลิ้นนำพ่อใหญ่พามสิ
หลิ้นนำพ่อใหญ่พาม
กับแม่นาย
พาม
แม่นายกาม
พาม
กาม
พ่อใหญ่พาม
พ่อใหญ่กาม
แพง เอิ้นดูแม่ใหญ่เงิง เต้แพงเด้
อ แม่ใหญ่เงิง
เต้แพงเด้อ
แม่
เอ้า เต้บ่แพงแม่ใหญ่เงิงเต้
แพงพ่อใหญ่พาม
แพง
แพงแล้วคันเฮ็ดนั่นน่ะผู้
ลงนำกัน
ของแม่นสิบ่
ถิ่มเถอะ อยากเฮ็ดอีกแล้วฮะ
ดึงขึ้น ดึง ดึงแฮง ดึงแฮง ดึงขึ้นไว้เลย
เอาใหม่อีกหั่นเด้นะฮะ เฮามักหยอก ถืกใจแล้วเนาะขนาดน่ะ จะได้ก็เอิ้นลูกขึ้นมาอีกแล้ว
ยังบ่ได้ เอาดึง ดึง ดึง ดึงเลย
นอนนำพ่อ นอนนำพ่อใหญ่นะแม่ เฮ็ดอีก หั่นเด้นะ หั่นเด้นะ เห็น
ตีนจะมาถืกแล้วพี่น้อง
โอ้ย ซอยแน่ มันครบแล้ว ปีครบแล้ว ซอยแน่ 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 ซอยแน่
มาแม่
โอ้ย ซอยแน่ ปีครบ โอ้ย เจ็บ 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 เป่าให้แน่ เป่าให้แน่ โอ้ย ปีครบ ซอยแน่ ซอยแน่ ปีครบไปแล้ว เออ เป่าให้แน่ เป่าให้แน่ โอ้ย
ตาแห้งน้อยเขาเนาะ ตาเห็นหู
มาได้ใหม่แล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
บักม่วงไหม
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี
พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า เออ บักแม่